มากค่ะ
ใช่ชอบมาก
ใช่ค่ะวันแรกที่มา I was on a cruise
อือฮึ
แล้วแบบอากาศเย็นมากๆมากๆซึ่งต้องขอบคุณมากๆ because it tightened my pores and made me look good on the day of the show.
และที่สำคัญที่สุดคือหลุยส์วิตตองมักจะหา
<laughs>
architecture แล้วก็สถานที่จัดงานน่ะดีๆ
อือฮึ
แล้วก็แปลกๆ ทุกครั้งที่จัด cruise ตั้งแต่ญาญ่าไปมาเนี่ยตั้งแต่เริ่มที่เกียวโตเนี่ยญาญ่าชอบที่ไหน
จริงค่ะ ค่ะ
และประทับใจที่ไหนมากที่สุด
โอ้อันที่แบบรู้สึกแบบว้าวมากๆมากๆคือ collection ที่เดินที่ซานดิเอโกค่ะ
อัน นั้นก็ชอบ
That was
อันนั้นชอบมากชอบมาก ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นใจไปหมดเลย
amazing. ใช่ค่ะ At the end of the show ที่ sunset พอดีอะค่ะ
ใช่ขนลุกขนลุก
จริงค่ะ
แล้วทุกอย่างเป็นสีทองหมดคอลเลกชันก็ถึงจะยากแต่ก็คิดว่าลงตัวมันเหมาะมาก
อ่ะ อันนั้นคือแบบเป็นแบบสุดยอดของ craftsmanship ของนิโคลาเลยค่ะ รู้สึกว่าแบบทุก outfit is so incredible, like nothing can top that one.
แล้วไม่แพ้โชว์เมื่อคืน
เมื่อคืนสวยค่ะ
โชว์เมื่อคืนคิดว่าญาญ่าชอบอะไร
รู้สึกว่าโชว์เมื่อคืนเหมือนนิโคลาเขามี structure ใหม่ๆ ที่เราไม่ค่อยเห็นค่ะเหมือนว่าฟอร์มเขามีความ
อือหือ
feminine ขึ้นเยอะเลยค่ะ มัน complement like the woman form ดีมาก แต่ว่ายังคงที่ของความเป็นนิโคลาค่ะ It's still edgy.
อือหือ
Like I can imagine myself wearing that outfit ไปเที่ยวแบบในเมืองที่สวยๆ แต่แบบ approachable but คนต้องคิด twice ในการ approach อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือหืออือหือ อือหือ
There's still an edge to it.
พูดถึงการเที่ยวเวลาญาญ่ามาเที่ยว
อือฮึ
อย่างเขาเนี่ยมาบาร์เซโลนาหรือเวลาเราไปเที่ยว เวลาญาญ่าได้มีโอกาสไปเที่ยวเนี่ยญาญ่าชอบทำอะไรชอบเดินช้อปปิ้งหรือชอบเดินสวนหรือชอบไปพิพิธภัณฑ์
ค่ะ ชอบเดิน
เดินคือเดินเดินไปที่ไหนก็ได้
เดินไปที่ไหนก็ได้ค่ะแบบจะเน้นว่าขอไม่อยู่ในโรงแรมกันเยอะค่ะ
อือหือ
That's like rule number one ค่ะ เพราะไม่งั้นเราจะแบบอยากนอนอย่างเดียว Thing that we as a family like to do คือชอบเดินไปทุกที่ค่ะ เดินไปดู local attractions ไป museums เดินไปหาร้านอาหาร random อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือหือ แล้วอาหารที่เลือกญาญ่าจะเลือกจากไกด์หรือเลือกจากการ search Google หรือเลือกจากอะไร
Google Maps ค่ะ
อือหือ
That's the easiest แล้วก็มันเชื่อได้เพราะว่าคนรีวิวเยอะค่ะ
อือหืออือหือ
ก็เหมือนตอนที่มาที่นี่ก็อย่างแรกที่ทำเลยค่ะ <laughs> ดูว่าร้านอาหารอันไหนได้แบบ top reviews ค่ะ
แล้วมาคราวนี้ได้มีความประทับใจอะไรบ้าง so far 2 วันที่อยู่ที่นี่
So far เหรอคะ อาหารอร่อยมากเลยค่ะ Iberico ham
อือหือ
good in every corner
อือหือ
แล้วก็ again I feel like Barcelona แบบคนน่ารักค่ะ คนแบบ very very talkative in a way that like makes us feel comfortable
อือหืออือหือ
ค่ะ และไม่เหงาเลยไม่เหงาเลยค่ะ
ที่สำคัญ
ค่ะ
ผู้ชายหล่อมาก
ที่สำคัญผู้ชายหล่อมากเลยค่ะ Like every single corner, like ผู้หญิงก็สวยมากๆ such an attractive, like the gene pool here is amazing.
อือหือ Yeah,
<laughs>
that's it.